ช่วงนี้เราเริ่มต้นกันที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่กรุงเทพมหานครกันก่อนนะคะ ช่วงเวลานี้ผู้คนจำนวนมากในกรุงเทพยังคงใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนน เพราะว่าปัญหาฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องและน้ำท่วมขัง ที่เป็นปัญหาอย่างมากก็คือที่บริเวณถนนพหลโยธินและบริเวณรังสิตนะคะ โดยเฉพาะที่ย่านวงเวียนบางเขนน้ำท่วมระดับสูงอยู่ออกมาตามท้องถนนด้วยและช่วงนี้เราจะไปติดตามสถานการณ์สดๆกับคุณจิราพรคำพาพันธ์ค่ะ คุณจิราพรคะ
คุณณัฐฐาแล้วก็คุณผู้ชมคะหลายคนที่ยังคงใช้ชีวิตบนถนนในค่ำคืนนี้เรียกได้ว่าสาหัสสากรรจ์เลยทีเดียวค่ะสำหรับเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังปทุมธานีหรือรังสิตนะคะเรามาประจำการที่ถนนพหลโยธินเส้นทางนี้ก็จะไปที่รังสิตได้เหมือนกันค่ะแต่เนื่องจากว่าจุดนี้วงเวียนบางเขนถือว่าเป็นจุดบอดอีกหนึ่งจุดของกรุงเทพมหานครเวลาที่ฝนตกลงมานะคะก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณจุดนี้ซึ่งขณะนี้การระบายน้ำเรียกได้ว่าเป็นไปอย่างช้าๆค่ะจึงทำให้เกิดภาพบรรยากาศสภาพการจราจรติดขัดสะสมท้ายแถวอยู่นี้เรียกได้ว่าเลยท้ายไปจนถึงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะรถสามารถขยับได้ช้าๆค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมสภาพการจราจรบริเวณวงเวียนบางเขนจุดนี้เองนะคะเรียกได้ว่าอยู่ใกล้กับเขตหลักสี่จุดที่มีปริมาณฝนในวันนี้ตกลงมาสะสมมากที่สุดถึง แปดสิบ มิลลิเมตรต่อชั่วโมงค่ะคุณผู้ชมจึงทำให้พื้นที่รอยต่ออย่างบางเขนหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะ จุดนี้จะมีปริมาณน้ำท่วมขังมากเป็นพิเศษในช่วงเย็นวันนี้ค่ะและก็ในขณะนี้แม้ว่าในหลายจุดจะมีการระบายน้ำลงไปแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าวงเวียนบางเขนถือว่าเป็นจุดบอดนะคะน้ำยังคงท่วมผิวการจราจรเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังสะพานใหม่แล้วก็ไปยังรังสิตปทุมธานีค่ะท่วมผิวการจราจรบริเวณวงเวียนบางเขนประมาณสองช่องทางการจราจรด้วยกันทำให้รถนั้นบีบตัวลงเหลือเพียงหนึ่งช่องทางการจราจรเท่านั้นที่สามารถขับขี่ได้นะคะขณะเดียวกันค่ะเราเห็นการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเขตบางเขนหลักสี่รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ทหารนะคะนำรถมาจอดสแตนบายไว้จำนวนหลายคันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรถของเทศกิจแล้วก็รถของเจ้าหน้าที่ทหารแต่ว่าจุดนี้เนื่องจากว่าเป็นโครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียวสามารถที่จะ คมนาคมขนส่งได้อยู่ในขณะนี้จึงทำให้ไม่เห็นภาพของประชาชนต้องใช้บริการรถของเทศกิจมากนักนะคะแตกต่างจากถนนแจ้งวัฒนะที่ดิฉันไปสำรวจมาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาเส้นทางนั้นยังเป็นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูอยู่ค่ะยังไม่มีการก่อสร้างรถไฟยังรถไฟฟ้า บี ที เอส ยังไม่เสร็จทำให้ประชาชนไม่มีทางเลือกต้องใช้รถสาธารณะเพียงอย่างเดียวอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศสดๆนะคะเดี๋ยวเราจะให้เห็นภาพบรรยากาศสดๆในขณะนี้เรื่องของสภาพการจราจรกันบ้าง ก็แตกต่างจากช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะจะมีเจ้าหน้าที่คอยสแตนบายไว้รถก็ทำความเร็วได้ช้าๆนะคะไม่ถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะหากมาถึงจุดนี้ผ่านไปแล้วสะพานใหม่ก็ยังคงติดต่อเนื่องไปยังถนนพหลโยธินขาออกรังสิตปทุมธานีบริเวณอนุสรณ์สถานจุดนั้นก็จะมีน้ำท่วมขังผิวการจราจรอยู่ค่ะนี่ก็เป็นสภาพการจราจรในค่ำคืนนี้ที่คนกรุงบ่นนักบ่นหนานะคะว่าใช้เวลาเดินทางกลับบ้านเนี่ยไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมงค่ะ ขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องเอาใจช่วยก็คือในเรื่องของการเดินทางแล้วยังเป็นในเรื่องของการติดตั้งเครื่องสูบน้ำของเจ้าหน้าที่ที่จะระบายน้ำลงสู่คลองสายหลักนะคะไม่ว่าจะเป็นคลองเปรมประชากรที่อยู่ใกล้กับ บางเขนจุดนี้ตอนนี้ปริมาณน้ำก็ยังคงล้นตลิ่งอยู่ค่ะชาวบ้านที่อยู่ริมคลองเปรมประชากรแล้วก็คลองบางบัวที่อยู่ใกล้กับดิฉันอยู่ในขณะนี้ชาวบ้านริมคลองค่ะคุณณัฐาคุณผู้ชมคะเรียกได้ว่ายังใช้ชีวิตได้ไม่ปกติจนถึงวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะเจอกับขบวนฝนมาอีกรอบนึงค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณถนนพหลโยธินขาออกเส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปยังรังสิตปทุมธานีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณจิราพรคะเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนาทีนี้บริเวณแยกวงเวียนบางเขนนะคะซึ่งเห็นได้ชัดว่ารถยังติดอย่างหนักสำหรับช่วงค่ำคืนคืนนี้